ไอซ์ อภิษฎาโดนเมาธ์แรง เป็นนางร้ายควงหนุ่มหลบโควิดที่หัวหิน มีเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงมาให้ขาเผือกนะครับได้จับตากันอีกแล้วสำหรับเพจดังอย่างเพจเจ๊มอยร้อยแปดนะครับที่ล่าสุดวันนี้ได้ออกมาโพสต์ข่าวเมาส์ที่เกี่ยวกับนางร้ายสาวสุดเซ็กซี่อย่างสาวไอซ์ อภิษฎาครับว่ามีคนตาดีแอบเห็นเธอนั้นอยู่บ้านพักที่หัวหินทั้งที่มีข่าวออกมาว่าอยู่กับครอบครัวแต่มีคนเห็นแวบๆว่าอยู่กับใครก็ไม่รู้ โดยเพจดังนะครับโพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความว่าพักเรื่องเลิกแต้วต้นก่อนเพราะมีคนตาดีแอบไปเห็นนางร้ายน้ำแข็งไอซ์ อภิษฎาที่บ้านพักหัวหิน ยังบอกอีกว่าเห็น ออกข่าวว่าอยู่กับครอบครัวที่หัวหินแต่มีคนเห็นแวบๆอยู่กับใครไม่รู้ ถึงว่าไม่ยอมกักตัวอยู่กทมเออาเออาก็โป๊ถ่ายรูปเซ็กซี่ริมทะเลอย่างเดียวเลยเสียดายถ่ายภาพไว้ไม่ทัน มีน่าแหละคลิปสระผมในตำนานที่สระผมแล้วจุกหลุด สรุปว่าเป็นบ้านพักที่หัวหินนั่นเอง อย่างว่าตั้งเองถ่ายเองหลุดเองลบเองและสร้างกระแสเองอีอี ทางนี้นั้นครับในคลิปและภาพดังกล่าวของสาวไอซ์ที่เป็นประเด็นนั้นมีคุณแม่เป็นคนช่วยสระผมให้และใน ไอ จี Story ของเจ้าตัวนะครับก็มีคลิปและภาพที่อยู่กับครอบครัวด้วย ส่วนจะมีใครคนอื่นอยู่ด้วยหรือเปล่านั้นและอยู่ที่หัวหินตามข่าวเมาหรือเปล่า คงต้องติดตามกันต่อไปแล้วล่ะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ